สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Enso Capital Limited นะครับ ตอนนี้เขามีกลุ่ม ไลน์ วิเคราะห์แบบเจาะลึกทั้งสกุลเงินแล้วก็ทองคำใครสนใจเข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับ สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ Forex for You ครับกับ PROMOTION ใหม่ชวนมากยิ่งได้มาก ใครสนใจรับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อเพื่อน หนึ่ง คน เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน สวัสดีนักลงทุนนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับ ในส่วนของสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัย สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอยู่สลับปะปนกันไป แต่ว่าดัชนี Dollar Index เองเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ายังมีพละกำลังอยู่นะครับ ขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ Dollar Index มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดสอง นะฮะก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะไปต่ออยู่นะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังของดอลลาร์กับยูโรค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรเลย ถามกันต่อครับว่าเอ๊ะคุณครับแล้วดอลลาร์แข็งค่าแบบนี้นี่ราคาทองคำของเราจะเป็นยังไงครับ แน่นอนครับทุกท่านราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงในแท่งปัจจุบันเช่นเดียวกันจากระดับก่อนหน้านี้แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ถามต่อแล้วแบบนี้นี่ทองคำเป็นหน้า sell ยังไม่ใช่นะครับผมโดยภาพรวมยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคและในวันนี้นักลงทุนก็ต้องระมัดระวังครับความสัมพันธ์ระหว่าง Dollar Index กับราคาทองคำอาจจะกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหลายท่านเลยนะครับที่มีกำหนดนะฮะที่จะออกมากล่าวปราศัยนะครับบางท่านก็จะเป็นการเสวนาผ่านการประชุมออนไลน์แต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับสำนักข่าว Forex Life เนี่ยมีการแจ้งมาในช่วงเช้านี้นะครับเขาบอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนคาดว่าจะมีการประกาศนะครับในส่วนของรายชื่อ เอ่อขออภัยครับทุกท่านประกาศในส่วนของตัวผู้ที่จะได้เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐคนต่อไปนะครับเขาบอกใช้คำว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะครับซึ่งในส่วนของตัวการประกาศเนี่ยคาดว่าจะมีขึ้นในช่วงของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนี้เลยครับยังไงเราก็ต้องจับตาดูนะครับแม้ว่าตลาดเนี่ยจะค่อนข้างนะฮะที่จะลังเลนะว่าใครจะได้เป็นในส่วนของประธานเฟดคนต่อไประหว่างคุณพอเวลกับคุณ Brainard ครับทุกท่าน ทีนี้ทางด้านของสำนักข่าวหรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาประเมินสถานการณ์มานะครับเขาบอกว่าคุณ Brainard เนี่ยมีโอกาสจะได้เป็นนะครับในครั้งนี้นะถามต่อว่าเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าหนึ่งคือถ้าคุยกันในแง่มุมของพรรคพวกกันแล้วเนี่ย คุณ Brainard เนี่ยเธอเป็นคนเดียวเลยที่เป็นคณะกรรมการที่มาจากทางฝั่งของเดโมแครตซึ่งก็เป็นฝั่งเดียวกับของประธานาธิบดีโจไบเดนส่วนคุณพอเวลเนี่ยเขาเป็นคณะกรรมการนะครับขออภัยสิเป็นประธานธนาคารกลางที่มาจากสายของ Republican ซึ่งก็ถูกแต่งตั้งโดยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันให้ดีๆนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณครับแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรกับตลาดหรือเปล่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะสร้างผลกระทบให้กับตลาดได้จริงๆซึ่งเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของผลกระทบอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าครับสวัสดีครับ